ผมนายอดินันท์ ยนปลัดยศเลขที่ยี่สิบห้า วันนี้ผมจะมาต่อ ต่อวาล์ว วาล์วการทำงานของกระบอกสูบสองทางครับผม ก็ เอาแล้วนะ ลมจากปั๊มลมเข้าที่เกจลดแรงดันลม เกจลดแรงดันลมกระจายลมไปยัง วาล์วกระจายลม วาล์วกระจายลมกระจายลมไปยังวาล์วสามทับสองควบคุมโดยใช้ปุ่มกด วาล์วกระจายลมกระจายลมไปยัง P P กระจายลมไปยัง A A กระจายลมไปยังวาล์วห้าทับสอง วาล์วห้าทับสอง P กระจายลมไปยัง B B กระจายลมไปยังท้ายลูกสูบ เมื่อ เมื่อ B ทำ กระจายลมไปยังท้ายลูกสูบแล้วทำให้ลูกสูบเลื่อนพาเอ้ยเลื่อนลง หัวลูกสูบเลื่อนลง แล้วก็อะไร B กระจายลมไปยัง A เอ้ยท้ายลูกสูบเอ้ยหัวลูกสูบ หัวลูกสูบกระจายลมไปยัง A A ระบายลมด้วย อาร์ หนึ่ง เมื่อกดปุ่ม A จะกระจายลมไปยัง A จะกระจายลมไปยัง P P จะกระจายลมไปยัง A A จะกระจายลมไปยังหัวลูกสูบทำให้ลูกสูบดันออก เมื่อ A A จะกระจายลมไปยังท้ายลูกสูบท้ายลูกสูบจะกระจายลมเข้ามา B B จะระบายด้วย อาร์ สอง ครับผม ขอบคุณครับ